นี่ลำนี้ลำนี้พี่ใหญ่อีกหนึ่งลำครับผม เมิร์กขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเรือสำราญนะครับ เข้าเทียบจอด กำลังจะขึ้นเชือกแล้วครับ เข้าเทียบจอดใหม่ ๆ เลย สำหรับลำนี้ นี่เป็นเรือทัก หรือว่าเรือลากจูงตามร่องน้ำนะครับ ตรงข้ามก็เป็นเรือ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ สายการเดินเรือของหวันไห่ฮะ เทียบพร้อมกันสองลำครับ แต่จอดข้างๆ ตรงนี้ก็เป็น KMTC ครับ นาโกย่า เรือสัญชาติปานามาครับ ส่วนใหญ่เห็นเรือ เยอะมากเลยนะครับที่เป็นสัญชาติปานามาฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องสัญชาติปานามาครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องภาษีหรือเรื่องอะไรต่างๆ หรือเปล่าครับ เพราะส่วนใหญ่ท้ายเรือ เยอะมากเลยนะครับ หรือว่าน่าจะเป็นอู่ต่อเรือที่ปานามาหรือเปล่าครับ ใครที่ มีความรู้ก็ ช่วยแนะนำบอกต่อได้นะครับ ว่าทำไมถึงต้อง เป็นลงท้ายด้วยปานามาหรือสัญชาติปานามานะฮะ ตัวที่ใช้จับตู้ อยู่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เรียกว่า spreader นะครับ เป็น ตัว เครื่องมือจับตู้คอนเทนเนอร์ที่มากับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่นะครับ ครอบไปปุ๊บมันจะ ล็อกทั้งหมด 4 หูนะครับ ถ้ามันลง ตัว twist lock ลง 4 หูปุ๊บก็ ทำการล็อกนะครับ แล้วถึงจะ ยก ขึ้นมาได้นะฮะ ห้องขับก็อยู่ข้างบนฮะ พี่ๆแต่ละคนก็ ฝีมือความชำนาญงานนี่ขั้นเทพขั้นเทพเลยนะครับ